ไฟในเมืองมันสว่างแต่ใจคนแม่งมืดหมดคนยืนเต็มถนนแต่กูแม่งโคตรโดดเดี่ยวทุกสายตามองผ่านเหมือนกูไม่มีตัวตนสังคมแม่งแน่นแต่ใจกูโคตรว่างเปล่าตอนเด็กกูอยากโตเพราะคิดว่าผู้ใหญ่มันเจ๋งแต่พอโตขึ้นมาเจอโลกแม่งมีแต่หน้ากากกับคำ fake ชีวิตแม่งไม่มี take สองผิดพลาดแล้วคือแพ้เท้าแต่กูแม่กากาสินช่วยลบแต่กูลืมว่ากูเคยลองพ่อแม่บอกอย่าคบเพื่อนเหี้ยแต่เหี้ยสุดคือพวกญาติเห็นกูล้มไม่เคยช่วยมีแต่หัวเราะกับเสียงด่าโลกแม่งตอนแรกอยู่ซีรีส์แต่ไม่ได้ว่าใครแค่แสดงสุดท้ายต้องซ่อนใจไว้ใต้หมอนให้ยาช่วยตัดความแรงด้วยคำว่าแข็งแข็ง ที่แม้ไม่มีใครสนว่ากูจะพังเดินอยู่ท่ามกลางผู้คนแต่แม้ไม่มีใครเข้าใจกูสักครั้งไฟในเมืองมันสว่างแต่ใจคนแม่งมืดหมดคนยืนเต็มถนนแต่กูแม่งโคตรโดดเดี่ยวทุกสายตามองผ่านกูไม่มีตัวตนสังคมแม่งแน่นแต่ใจกูโคตรว่างเปล่าไม่ใครมันก็ต้องระวังกลัวโดนแทงหลังกลางวงเพื่อนที่เคยไว้ใจหายไปกับเงินในซองบางคนบอกว่ารักแต่สุดท้ายก็แค่หลอกใช้โลกแม่งไม่ได้สอนให้ลองมันสอนให้หัดอยู่กับความรักไปกับแก้วในมือฝันดูว่ากูมีชีวิตดีแต่พอตื่นขึ้นมาเจอความจริงมันมีแต่นี่กับเสียงด่าอีกทีบอกแม่กระซิบมันช่วยให้มึนแต่ไม่ช่วยให้โลกมันดีถึงจะรู้ว่ามันผิดแต่กูก็ยังเลือกทางนี้โทรศัพท์มีคนโทรแต่ไม่มีใครโทรมาถามว่าอยู่ไหวไหมมีแต่โทรมาขอโทรมายืมแต่ไม่เคยยื่นมือมาให้กูเลยอยู่กับขวดกับบอลกับไฟกับความเหงาที่แม่งฆ่ากูได้ถ้ากูไม่เขียนถ้าไม่แลบกูคงตายตั้งแต่ไอ้ปีนั้นไปทุกครั้งที่กลืนยาเหมือนกูกลืนชีวิตทิ้งไปแต่กูก็เลิกแบบนี้เพราะชีวิตจริงมันเหี้ยเกินไป แต่ใจคนแม่งมืดหมดคนยืนเต็มถนนแต่กูแม่งโคตรโดดเดี่ยวทุกสายตามองผ่านเหมือนกูไม่มีตัวตนสังคมแม่งแน่นแต่ใจกูโคตรว่างเปล่ากูไม่ได้อยากตายแต่ไม่รู้จะอยู่ไปเพื่ออะไรทุกวันมันโดนเหยียบไม่มีแรงไม่มีไฟแม่งบีบจนกูไม่เหลือเลยต้องเซฟเฮียนี้เข้าไปก็แม่กระซิบในแววช่วยให้กูพอหลับในคืนนี้ได้ใครแม่งจะเข้าใจตอนที่กูนั่งคนเดียวกลางห้องเปิดเพลงที่เขียนกับมือน้ำตามันไหลไม่ยอมหยุดลงคิดถึงวันที่ยังยิ้มก่อนที่โลกมันจะฆ่ากูจนหมดตอนนี้กูเหลือแต่คำที่เขียนลงไว้เป็นบันทึกเจ็บบนโน้ตโน้ตมันคมแต่สังคมแม่งเหลี่ยมกูเลยต้องอยู่เงียบๆเพราะพูดไปแม่งก็ไม่มีใครเคลียร์มึงบอกให้กูอดทนแต่ใจมันแม่งจะขาดทุกทีถ้ายังอยู่ได้อีกวันก็เพราะมึงกับเสียงดนตรี โลกมันกลมแต่สังคมแม่งเหลี่ยมกูเลยต้องอยู่เงียบๆเพราะพูดไปแม่งก็ไม่มีใครเคลียร์มึงบอกให้กูอดทนแต่ใจมันแม่งจะขาดทุกทีถ้ายังอยู่ได้อีกวันก็เพราะมึงกับเสียงดนตรีไม่ได้ช่วยอะไร แต่กูก็เลิกกินมันไม่ได้สักที ไฟในเมืองมันสว่างแต่ใจคนแม่งมืดหมดคนยืนเต็มถนนแต่กูแม่งโคตรโดดเดี่ยวทุกสายตามองผ่านมันกูไม่มีตัวตนสังคมแม่งแน่นแต่ใจกูโคตรว่างเปล่า ไม่ได้ช่วยอะไร กูมันโคตรโดดเดี่ยว